เฮ้ยติด เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
แค่เสื้อตัวเดียวทำไมถึงถอดนานนักนา
อาศัยช่วงเวลาเพื่อพักเหนื่อยแล้วมั้ง
เฮ้ย โอ้
แต่ดูเหมือนว่าเขาตั้งใจถอดจริงๆนะ
โอ้เฮ้ยอะฮะ โงกุล
อืม
ขอข้าดูเสื้อของเจ้าหน่อยได้ไหม
อืม อืม
เฮ้ยเอ่อ อะไรกันเนี่ย
อืม
เสื้อตัวนั้นมีอะไรอยู่หรือไงนะ
มันคงเปียกเหงื่อจนชุ่มละมั้งอ่ะ
โงกุล นี่เจ้าน่ะ ใส่เสื้อตัวนี้ต่อสู้ตลอดเลยเหรอเนี่ยฮะ
เออ พระเจ้าให้ใส่น่ะ ใส่ในการฝึกมาตลอด
โอ้เฮ้ยโอ้
อะ ก็เหมือนฝึกกับคุณปู่ผู้เฒ่าเต่าเลยนะ ตอนนั้นคุณปู่ให้ใส่กระดองเต่าไว้น่ะ อึ๊บ แต่เนี่ยมันหนักกว่าเก่านะ
ทั้งผ้ารัดข้อมือ กับรองเท้าก็ด้วยเหรอเนี่ย
เอ่อช่วยจัดการเร็วๆหน่อยได้ไหมครับคนรออยู่ครับ
ทำอะไรอยู่อ่ะยึกยักอยู่ได้ มาพวกเราจะช่วยเก็บให้นะ
ฮะขอบใจนะคุณลูลิน
อะ
เอารีบๆแข่งขันต่อเถอะนะ เอามาสิถือให้
อะอะไรอะไรกันเนี่ย
เอ้ยโอ้ยหนักเป็นบ้าเลยเสื้อนี่มันทำด้วยอะไรกันนั่นเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยโงกุล น้ำหนักขนาดเนี้ยมันไม่ใช่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
เหรอ แต่ละข้างหนักแค่ยี่สิบกิโลเท่านั้นเองนี่ ไม่หนักเท่าไหร่หรอก
อะไรกันมันอะไรกันเนี่ย
ใส่ใส่เข้าไปแล้วนายนายเดินได้ยังไงกันนะงงกุล
อ่ะ
โอ้
วิ่ง
โอ้ยรวมนะเนี่ยไม่ปาเข้าไปร้อยกว่ากิโลหรือไงเนี่ย
ร้อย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 กิโลเลยเหรอเฮ้ย
<laughs>